ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำผมทรงที่ตัดตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะลองทำว่าเราเหมาะไหมว่าช่วงนี้เขากำลังฮิตกันมาก โดยมีกิ๊บแล้วก็ยาง แล้วก็เนี่ยแค่นี้แหละ อันนี้ก็เดี๋ยว ขอรวบไปข้างหลังก่อน ติ้ง โอเค ขอเอาข้างหน้าก่อนกัน ติ้ง ขอประมาณนี้ ติดกิ๊บไปก่อน อุ้ยติดนะ ติ้ง โอเค ข้างนี้ก็นิดนึง อย่างนี้ มาดูข้างหลังกัน ก็ปล่อย เราจะใช้แบบ ใช้แค่มือนะ ไม่ใช้ หวีเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบเรียบเกินไป ตอนนี้ดึงก่อน ดึงให้มันพองๆ เราอยากให้ตรงไหนพองแล้วก็ดึงตรงนั้น ตึ๊ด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 โอเค แล้วก็ ม้วนมันแบบนี้ ชุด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  ก็เอากิ๊บมาติด ข้างหลัง ฉีกมันออกแบบนี้ นี่เสร็จละ ติดกิ๊บ นิดนึง น่ารักไหม อุ้ยน่ารักมากชอบ อยากทำทรงนี้ไปทำงานอะ แต่ทำไม่ได้ น่ารักไหมทุกคน